สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับช่องเกียวโตสตูดิโอวันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องหมอสองภพเมื่อหมอฮอมาถึงโชซอนที่นี่ดูเงียบมากแต่ไม่นานเขาก็เห็นทหารญี่ปุ่นเดินกันไปเต็มถนนเขานึกถึงคำพูดของหัวหน้าทหารญี่ปุ่นคนนั้นที่บอกว่าอีกสิบห้าวันทหารญี่ปุ่นจะถึงหานหยางหมอฮอรีบหลบและครั้งนี้เขารู้สึกสงสัยว่าทำไมหัวใจของเขายังเจ็บอยู่หมอฮอมาถึงบ้านของหมอฮอจุนแต่ก็ไม่พบใครเห็นแต่ศพของคนรับใช้ที่นอนตายอยู่หมอฮอเข้าไปในห้องที่หมอชเวบอกว่าพบยอนฮีแต่ในห้องก็ว่างเปล่าเช่นกันเขาเห็นแต่กระเป๋าของหมอชเววางอยู่เขาล้วงเข้าไปก็เจอจดหมายที่หมอฮอจุนเขียนถึงเขาด้านหมอชเวหลังจากที่เธอเข้ามาตรวจอาการของปู่เธอก็รีบจองห้องผ่าตัดทันทีเธอถามปู่ว่าทำไมปู่ไม่บอกหนูก่อนหน้านี้แต่ปู่ก็บอกว่าไม่มีอะไรปู่ไม่ได้เป็นอะไรมากหมอชเวจึงบอกกับปู่ว่าโรคนี้มันคาดไม่ได้คุณปู่อาจตายทันทียังไม่มีอะไรอีกหรอคะปู่บอกว่าปู่อยากกลับบ้านแต่หมอชเวบอกว่าปู่ต้องผ่าตัดด้านหมอฮอเขาต้องคอยหลบทหารญี่ปุ่นระหว่างทางที่ไปหาหมอฮอจุนตามที่อยู่ในจดหมายในที่สุดเขาก็ได้เจอกับมักแกเขาดีใจที่เธอปลอดภัยหมอฮอจุนกำลังรักษาชาวบ้านที่ได้รับบาดเจ็บอยู่เขารีบบอกให้หมอฮอไปหายอนอีหมอฮอขอโทษยอนอีที่มาช้าปล่อยให้เธอต้องรอและขอบคุณที่อดทนมาได้ถึงตอนนี้หมอฮอตรวจชีพจรแล้วมาบอกหมอฮอจุนว่าเกิดอะไรขึ้นกับยอนอีบ้างหมอฮอจุนเล่าให้ฟังว่าเขาเองก็รักษาจนสุดความสามารถแล้วมีแต่หมอฮอเท่านั้นที่จะช่วยเด็กคนนี้ได้ในขณะที่ทั้งสองคนคุยกันอยู่ก็มีทหารญี่ปุ่นเข้ามาและจะทำร้ายทั้งสองคนด้านปู่ก็บอกหมอชเวว่าปู่ต้องการกลับบ้านไม่ต้องการผ่าตัดหมอจะมาบังคับไม่ได้หมอชเวบอกว่าถ้าผ่าตัดคุณปู่ก็จะแข็งแรงและอยู่ได้นานขึ้นแต่ปู่ไม่ต้องการมีชีวิตอยู่อีกต่อไปหมอชเวจึงถามถึงเหตุผลที่ปู่อยากตายปู่จึงบอกว่าปู่เป็นหมอแต่ปู่ไม่นึกถึงความรู้สึกของลูกชายและปล่อยให้ลูกสะใภ้ตายก่อนปู่จึงไม่ควรได้รับการผ่าตัดปู่ปล่อยให้หลานสาวต้องเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่ตอนยังเด็กขนาดนั้นหมอชเวบอกว่าแล้วหนูล่ะคะหนูไม่มีพ่อแม่พี่น้องถ้าหนูไม่มีปู่แล้วหนูจะอยู่กับใครด้านยูแจฮาก็เข้ามาขอโทษที่ปู่ของเขาทำให้ปู่ของหมอชเวเป็นแบบนี้หมอชเวบอกว่าไม่เป็นไรนี่ไม่ใช่เพราะเรื่องนั้นหรอกและขอบคุณที่เขาก็ช่วยปู่เหมือนกันยูแจฮาถามถึงหมอฮอว่าเขาหายไปไหนแล้วทำไมต้องไปตอนนี้ที่นั่นมีอะไรสำคัญหมอชเวจึงบอกว่าเขามีคนสำคัญที่ต้องไปช่วยเขาไม่สามารถทำให้เธอผิดหวังได้เขายอมแทงตัวเองเพื่อที่จะได้กลับไปช่วยเธอตัดกลับมาในยุคโชซอนทหารญี่ปุ่นบอกว่าวันนี้ข้าโชคดีที่ได้เจอเจ้าอีกครั้งข้าไม่เคยเสียเหยื่อที่หมายตาไว้หมอฮอจึงบอกว่าถ้าต้องการตัวข้าข้ายินดีแต่ขอให้ปล่อยคนอื่นไป ทหารคนนั้นไม่ยอมเขาหยิบปืนเล็งไปที่หมอฮอแต่ลูกน้องของหมอฮอจุนก็เข้ามาขวางไว้และต่อสู้กันเขาโดนทหารญี่ปุ่นยิงจนได้รับบาดเจ็บทหารคนนั้นจะเข้ามาฆ่าหมอฮอแต่จู่ๆเขาก็โดนธนูยิงจากด้านหลังและมีกลุ่มชาวบ้านเข้ามาช่วยกันฆ่าทหารญี่ปุ่นชายคนนั้นก็คือคนที่หมอฮอเคยช่วยรักษาพี่ชายเขานั่นเองด้านหมอชเวเข้ามาในห้องแต่ปู่ของเธอก็หายตัวไปเธอโทรไปถามพนักงานที่บ้านแต่เธอก็บอกว่าปู่ไม่ได้กลับบ้านหมอชเวคิดได้ว่าปู่จะไปที่ไหนเธอจึงรีบมาหาปู่กลับมาที่บ้านที่เขาเคยอยู่กับลูกสะใภ้และลูกชายและพูดกับรูปถ่ายของลูกว่าพ่อขอโทษสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาแต่เพื่อลูกสาวของแกพ่อจะโลภอยู่นานอีกหน่อยได้ไหมหมอชเวขอโทษพ่อบอกว่าหนูทำไม่ดีกับปู่ไว้เยอะหนูต้องตอบแทนเขาให้มากดังนั้นให้คุณปู่อยู่กับหนูนานอีกหน่อยนะคะปู่และหลานจับมือกอดกันที่โชซอนมาแกทำแผลให้ลูกน้องของหมอฮอจุนและชายที่ช่วยเข้ามาช่วยชีวิตหมอฮอเขาบอกว่าตอนนี้เขาได้เป็นทหารหลวงแล้วมีชาวบ้านที่ช่วยเขาสู้รบได้รับบาดเจ็บหลายคนหมอฮอจุนบอกว่าที่นี่ไม่มีสมุนไพรหมอฮอนึกถึงตอนที่เขาได้รับบาดเจ็บหมอชเวบอกวิธีทำแผลให้เขาเลยหยิบกระเป๋าของหมอชเวขึ้นมาพวกเขาถามหมอฮอว่านั่นมันคืออะไรหมอฮอตอบว่ามีหมอผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งทิ้งไว้แล้วหมอฮอกับหมอฮอจุนก็ช่วยกันรักษาคนที่บาดเจ็บด้วยอุปกรณ์การแพทย์ของหมอชเวแล้วหมอฮอก็ฝังเข็มห้ามเลือดหมอฮอถามเขาว่าจะมาเป็นนักดาบได้อย่างไรเขาบอกว่าแม้แต่พระราชาและขุนนางทั้งหลายยังหนีเอาตัวรอดทิ้งประชาชนไว้เราเลยต้องช่วยกันป้องกันตัวเองเขาบอกหมอฮอว่าพี่ชายกับแม่ของเขาคงดีใจที่เขาได้ช่วยหมอเป็นการตอบแทนที่หมอฮอเคยช่วยชีวิตเขารอบนั้นเขาบอกว่าเขาจะปกป้องชีวิตคนให้ได้มากๆพวกเขาลาหมอฮอแล้วก็จากไปส่วนหมอชเวบอกปู่ว่าไม่ต้องกังวลหมอจุงเป็นหมอผ่าตัดมือหนึ่งของที่นี่แต่ปู่บอกว่าปู่อยากให้หมอชเวเป็นคนผ่าให้ปู่ไม่อยากฝากชีวิตไว้ในมือคนแปลกหน้าหลานไม่มั่นใจหรอหมอชเวมองหน้าปู่แล้วบอกว่างั้นหนูจะผ่าเองค่ะส่วนหมอฮอก็ถามเด็กว่าจำแม่นางที่เจ้าเคยพบครั้งก่อนได้ไหมนางเป็นหมอที่รักษาสัญญานางเก่งมากนางจะทำทุกอย่างเพื่อรักษาสัญญาที่ให้ไว้นางส่งข้ามาหาเจ้าเพื่อช่วยเจ้าและทำตามสัญญาที่ให้ไว้หมอฮอจึงเริ่มรักษายอนอีส่วนหมอชเวนึกถึงคำพูดของหมอฮอที่ว่าเธอช่วยคนไว้มากมายนับไม่ถ้วนด้วยมือคู่นี้หมอชเวจึงเริ่มผ่าตัดปู่ทั้งคู่กำลังทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสุดความสามารถแม้ว่าจะอยู่กันคนละที่ก็ตามส่วนผอ.ก็โดนนักข่าวรุมถามถึงเรื่องที่ติดสินบนให้คนกุเรื่องหมอที่รักษาผิดพลาดเขาพยายามโทรหาคนที่มีอำนาจที่เขาเคยคิดว่าจะช่วยเขาได้แต่เขาก็โดนปฏิเสธเขาคิดจะใช้ประโยชน์จากหมอฮออีกแต่ยูแจฮาก็บอกว่าคงไม่ได้แล้วเพราะเขากลับไปโชซอนแล้วเขากลับไปรักษาคนไข้เขาต้องทนกับความเจ็บปวดจากการแทงหัวใจตัวเองแล้วคุณตาล่ะเคยทำอะไรแบบนี้ในฐานะหมอบ้างไหมหมอฮอดีใจที่ยอนอีฟื้นเธอบอกว่า เธอไม่เป็นอะไรแล้ว พ่อของยอนอีขอบคุณที่ช่วยชีวิตลูกสาวเขาจนปลอดภัย หมอฮอถามหมอฮอจุนว่าทำไมท่านถึงไม่หนีไปกับพวกในวังและพระราชา หมอฮอจุนเลยถามว่าแล้วเจ้าล่ะกลับมาที่นี่ทำไม ทำไมไม่อยู่ที่โลกแห่งนั้น โลกแห่งนั้นปลอดภัยกว่าที่นี่ หมอฮอหยิบกล่องเข็มมาแล้วถามว่าได้ยินว่ามันเป็นของท่าน หมอฮอจุนบอกว่ามันไม่ใช่ของข้า มันเคยตกอยู่ในมือของข้า และมันตกไปอยู่ในมือของใครก็ได้ ยังไงข้าก็ไม่รู้ความลับทั้งหมด หมอชเวบอกปู่ว่าการผ่าตัดยากมาก ฉะนั้นปู่จะต้องแข็งแรงและอยู่กับหนูเป็นนานๆ ปู่ชมว่าเธอเก่งมากทั้งเรื่องการผ่าตัดและการรักษาจิตใจของคนไข้ หมอชเวถามว่าหมอฮอรู้ใช่ไหมว่าคุณปู่เป็นอะไร เขาถึงให้หนูดูแลคุณปู่ก่อนที่เขาจะไป ปู่บอกว่าคนเราจะเปล่งประกายและเป็นตัวของตัวเองเมื่อพวกเขาอยู่ในที่ที่ควรอยู่ หมอชเวนึกถึงคำพูดของหมอฮอที่บอกว่าเขาจะกลับมาก่อนที่เธอจะนับ หนึ่งถึงสองร้อย เสร็จ แล้วเธอก็เริ่มนับ ด้านหมอฮอก็คิดถึงคำพูดของทุกคนและเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมา เขานอนดูดาวและพูดว่าคืนนี้มีดาวเยอะจังเลย ส่วนหมอชเวก็นอนคิดถึงหมอฮอเหมือนกัน เช้ามาหมอชเวได้ยินเสียงคนทำกับข้าวในครัว เธอมาดูก็เห็นหมอฮอกำลังทำข้าวปั้นอยู่ แล้วพูดว่าอรุณสวัสดิ์ หมอชเวเข้ามากอดหมอฮอ หมอฮอบอกว่าบอกแล้วว่าให้รอหน่อย คุณนี่ใจร้อนจังเลย หมอชเวถามว่าช่วยยอนอีได้ไหม หมอฮอตอบว่าได้ แล้วผมก็ช่วยเพื่อนในกองทหารของดูชิวด้วย หมอฮอจับมือแล้วลูบผมของหมอชเวเขาบอกว่าผมคิดถึงคุณ แล้วพวกเขาก็กอดกันด้วยความคิดถึง หมอฮอมาเยี่ยมคุณปู่ที่โรงพยาบาลและพูดกับคุณปู่ว่าหมอชเวคงเหนื่อยมากแน่ๆที่ต้องดูแลปู่ตอนที่เขาไม่อยู่ ปู่ต่อว่าที่เขาเป็นห่วงหมอชเวแต่ไม่เป็นห่วงปู่ หลังจากที่ทะเลาะกันเสร็จหมอฮอว่าเขาดีใจที่ปู่ยอมผ่าตัด ปู่บอกว่าถึงเวลาที่นายจะต้องตัดสินใจแล้ว ไม่ต้องห่วงหมอชเว เธอเป็นคนเข้มแข็ง หมอชเวพาหมอฮอมากินข้าวปั้น เธอสำลัก หมอฮอจะเปิดน้ำอัดลม แต่เขาก็เปิดไม่เป็น ทำให้เธอต้องเปิดเอง เธอพูดแบบงอนๆว่า ปกติผู้ชายต้องเปิดกระป๋องน้ำให้แฟนนะ หมอฮอขอโทษ ผมยังไม่คุ้นน่ะ หมอฮอเล่าว่าตอนตอนนี้ทหารญี่ปุ่นยึดหานหยางแล้ว เขาเห็นชาวบ้านตายและบาดเจ็บมากมาย แต่เขากลับทำอะไรไม่ได้ และบอกว่าโลกสองใบนี้ช่างแตกต่างกันเหลือเกิน หมอชเวรับโทรศัพท์จากแผนกฉุกเฉิน หมอฮอบอกเธอว่าให้เธอรีบไปเพราะอาจมีเรื่องด่วน ตอนนี้หมอชเวและหมอฮอกำลังมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ หมอชเวพาหมอฮอมาเที่ยวที่งานปาลูกโป่ง ที่ที่คนรักชอบมากัน แต่ดูเหมือนหมอฮอไม่มีความสุข หมอฮอขอโทษหมอชเว เธอบอกว่าเธอไม่โกรธ และบอกให้หมอฮอกลับไปในที่ที่เขาควรอยู่ ฉันจะเฝ้าดูคุณอยู่ที่นี่ พวกเรามาแยกทางกันเถอะ เดี๋ยวเรามาลุ้นตอนอวสานกันในวันพรุ่งนี้นะคะว่าหมอฮอจะกลับไปในยุคโชซอนอีกหรือไม่ แล้วหมอชเวจะอยู่อย่างไรถ้าไม่มีหมอฮอ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เกียวโตด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ